เดียว
มันจะไป
ริมสีขาว
เดินมาเดินมา
ค่อยๆนะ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 อย่าอย่า
ตรงไปตรงไปจะไปสะพาน
แอนวอเชีย
ตามมันเลยตามมันให้สุดเลย
เอออย่ากระเตออย่ากระเตออย่ากระเตอ
ตามไปก็เจอกรุ๊ปใหญ่เว้ยเชื่อกูดิ
กรุ๊ปใหญ่ก็ใส่ดิมันน้อยกว่าเราไม่เชื่อกูอย่างนั้นอ่ะ
เอางี้คนดูกูมาไลฟ์แค่ตอนไลฟ์นะเอ้ยแค่ตอนไฟนะ เดี๋ยวตอนกูโดนลากเอ๋อก็ปิดไลฟ์
ชนกันดิยังรีบไปไหนวะ
พี่เดย์ไม่มีแล้วนะตรงนี้มันไปไปดูบางบนคนหนึ่งได้ไหม
เออจะไปยังไงกันแน่เนี่ย
มาดูพาเลยซ้ายไอ้มันอยู่กูยิงกดให้
พาเลซ้ายไม่มีพาเลซ้ายไม่มีผมดูอยู่
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขั้นเดียวมึงเดี๋ยวค่อยๆไล่กันนะเว้ย
ทูโทรมาว่ะ
เออเป็นเป็นกูไบเป็นกู
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะอ้าวไอ้เหี้ยวางสายกูเลยไอ้เหี้ยนี่อะไรนี่อะไรของมันวะเฮ้ยเสียงเสียงไม่หล่อเหี้ยเสียหน้าว่ะเสียงไม่หล่อเหรอหล่อหล่อหล่อ
อาวุธอะไรวะที่ damage มักไปดู
ฮัลโหลคนดูเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าไปไหนวะคนดู
ฟังกูมันอยู่เบบนมามามาตัวเดียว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 เร็ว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 
กดไปกดไป
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้เบอร์ใคร
อ้าวก็เจอกันที่ร้านแต่งตัวจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
จำได้ปะ
ไปหาหลักพาวก็ได้
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ชื่ออะไร
ไอ้บ๊อบมาไอ้บ๊อบหน่อย
ฟอง
อุ้ยอุ้ยใช่เหรอ
เขากำลังหาเซ็ตของพี่เราเราไปดัก
เราเราเล่นลี่อยู่เราขอแรงใจได้ปะ
เลเวลรัวๆเลยดักพวกเลเวลพวกพาวอย่าให้เขาเซ็ตอะ
อะไรนะ
อย่าให้เขาเซ็ตอะอย่าให้เขาเซ็ตอะเซ็ตหนึ่งอยู่แบบบนเซ็ตหนึ่งอยู่แบบล่าง
แค่นี้เองเหรอ
กูเจมัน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 ตรงตรงตรงที่เบิกรถตรงที่เบิกรถ
ขออีกได้ปะ
รถไหน
ล่วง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 ตกรถตกรถ
ตรงที่เบิกรถทะเลทราย
ขอจุ๊บด้วยได้ปะ
เบิกรถหรือพาวรถน้อง
ไม่ได้ครับไม่ได้
ตรงเบิกรถทะเลทรายตรงตกปลามาที่กด
พาวรถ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 เห็นอะไร
หลัง
เนี่ย
วางสายเลย
ข้างหลังเร็วๆมา
มันโดดน้ำมันโดดน้ำมันโดดน้ำมันโดด
ไอ้จอร์ดมันโดดน้ำไอ้จอร์ด
นี่มานี่ข้างหลังเร็วๆมันจะโดดน้ำ
สองตัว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 
ต้องเปิดรถต้องเปิดรถข้างหลังต้องเปิดรถข้างหลังต้องตกปลาดิมาดิมาดิกดอยู่กดอยู่
หน้าสอนอมีคันนึงนะ
กูของงานมาพี่ตีตรง
คนดูครับ
พี่ตีตรงที่เดิม
กูก็แหลกเหมือนกันนะครับเนี่ย
มันใช้อะไรจอร์ด
กดยูของงานไว้กดกูกดยูของงานไว้ของงานไว้เร็ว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 
มันใส่ก่อนนาโนแล้วใส่ก่อนนาโน
มาหน่อยพี่ตีตรงที่เดิมอ่ะพี่ตี
ตัวหลังไม่ใช้ตัวหลังไม่ใช้
ตรงตรงที่เบิกรถอะตรงที่เบิกรถอะกูกดยูขอของงานไว้ของงานไว้
อุ้ยเฮียรถแม่งแรงไงสัตว์
อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอแล้ว
เจ็ดชี่แหม่มโมดอ
เบิดแล้วใช่ป่ะรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบ่งแบ่งคนไปสเกลเลเวลล่างด้วยดิเราปล่อยเลเวลนึงมันก็เซ็ตได้แล้วเว้ย
เพื่อนโอ้
พี่อยู่ดูอยู่เดี๋ยวล่างพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
น้ำหรอ
เจนี่ทำดิ
อะไรเยอะวะเย็ดแม่ซ่อมเลย
เรา
ควยปวดหัววะ
มันเล่นแผนล้อหลอก
เรเวลดิมันจะเซ็ตของกันไปมึงไปหาทุกเลเวลดิ
ไงมันเซ็ตได้เว้ย
กูกดให้กูแยกแยกกันหาดิแยกกันหาดิ
ใครชนรถไอ้เหี้ยไอ้ช่วยเขียวชนกูไอ้สั
ตายป่ะตายตายอุ้มมา
แยกกันหาดิแยกกันหาดิแยกมาเซ็ตมึงแยกกันหาดิ
เจลี่เจลี่สวยสวยสวยมึงดูดิมึงดูดิว่ามันมันมีกอดนาโนปะดูดิมึงดูดิ
กูเติมน้ำมันนะจกจกเอาเอากล่องมาได้
นาโนห้ามปนนะเขาบอก
ได้จบมาได้จบหนึ่งได้จบหนึ่ง
เราเล่นตามเกมดิห้ามปนห้ามปน
พี่
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยปวดหัวชีพหาย
มันเอา
ผมประกาศแล้วนะก่อน
อันนี้ออยบ๊อบมาออยบ๊อบมา
บอกแล้วแลกกันแลกกัน
ไม่ไม่ไม่บอกบอกมันว่า
บอกศพก่อนบอกศพก่อนบอกศพก่อน บอกศพว่าเออแก๊งมันเอาของเราไปแล้วมึงก็ปล้นคืนแค่นั้นเอง
เติมน้ำมันเลยไอ้เหี้ยชิวๆแม่ไม่ได้ไฟสักทีเติมน้ำมันเลย
มันไม่มีกระสุนนะ
กูได้มากูได้มาส่งกันรอรอแยกหาทุกเลเวลดิไม่ต้องให้แม่งเซ็ตของเว้ย
ล่าเลย
ยืนเลเวลบนแล้วกัน
เฮ้ยแยกแยกเซเลเบลล่างด้วยดิแยกเซเลเบลล่าง
ออกมาออกไม่
กิจกรรมมันล่วงกิจกรรมมันล่วงสองล่วงสองทำดิทำทำ
เพื่อนออกมันเอาเพื่อนออกเห็นไหม
ทำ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 กูยิงให้กูยิงให้
หันหันน้าหันน้าออกทางนี้ได้ปะ
ล้มล้มล้มอีก
ไอ้เหี้ยแหลกแอบแหลกแอบสัตว์แอบแหลกอุ้ยเสียงกระจกแตกอุ้ยเฮ้ย
ดึงดึงเพื่อนหน่อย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 
ไปตามศพเพื่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้มึงตามตามศพเพื่อนหน่อยเว้ยหิ้วเพื่อนโดนหิ้ว
เบิร์นเบิร์นเบิร์นก่อนนอนมันจะหมดแล้วก่อนนอนมันจะหมดแล้วเบิร์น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 ตัวยืนเร็ว
เบลมันล่วงรถคนหนึ่งอะ
เอาเฟิร์มมันก่อนได้ปะเอาเฟิร์มมันก่อนได้ปะ
แตกกันเต็มหมดแล้ว
ต้องพูดนะ
เอ้ยแล้วมึงชนหาโคตรพ่อมึงแน่เนี่ย
ก่อนนอนมันแตกแล้ว
มวยบ้าเลย
แตกก่อนนะแนวแตก
เฮ้ยอ้าข้างในโดนคืนฮัลโหลไปชุบเพื่อนก่อนผู้หญิงใคร
ใช่ข้างในโดนคืนให้โดนคืน
ผู้หญิงผู้หญิงไปชุบเพื่อนก่อน
มึงอย่าห่วงเล่นเพื่อน
สีขาวชนทำไมรถกูสีขาวสั้น
เอาไอ้กระเป๋าดิไอ้กระเป๋าตัวสำคัญมันเลยมึงเอาไอ้กระเป๋าให้ตายแล้วเอามันไปทิ้งไกลๆดิสวยสวยเอามันไปทิ้งดิเอามันไปทิ้งดิตัวสำคัญมันเลยเนี่ยตัวหาตัวเลย
ลงเล่นนะบนเล่นนะพี่
บนหลังคาปืนนะปืนมันอยู่บนหลังคานะ
บนหลังคาเออเห็นอยู่
เอาไปทิ้งไหนวะ
บอกปะ
ใส่บนหลังคาหน่อย
ทิ้งไหนไม่รู้
เฮ้ยมึงมึงรีเพื่อนขึ้นมามึงรีเพื่อนขึ้นมา
ยิงกันได้ได้
เพื่อนตาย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 
ได้เปล่าไม่รู้ทิ้งแล้ว
ยิงหน่อยยิงหน่อยข้างรั้ว
อะไรเอาศพไปดิฟ้องฟ้องฟ้องไปหน่อย
ได้
มาข้างนอกหน่อยมาช่วยกูหน่อยคนนึง
ศพไว้ไว้ศพไว้
แม่
เพื่อนตายเนี่ยเพื่อนตายข้างหน้าไอเทียวตายเนี่ย
ไปก่อนอโนกันดิควายเอ้ยมึงรออะไรกันวะ
ผมผมว่าเล่นมีดลงปืนได้นะไม่หลังไฟมัน
มึงมึงเปลี่ยนมีดด้วยเปลี่ยนมีดเลยชุบเพื่อนมึงอย่าฝืนมา
ก่อนอโนสักตัวเลยก่อนอโนหมดแล้วใช้เลย
เฮ้ย
หลังบ้านหลังบ้านในวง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 
ตบมาตบมาหลังดิ
โอ้โหไปตี
ดึงศพมาดึงศพมา
ส่งเพื่อนมาหน่อยเดี๋ยวกูยิงให้กูยิงให้อยู่
โอ้โหยอด
ข้างล่างน้ำอ่ะตรงที่มึงเตียบ้าบัตเตอรี่
พี่มาขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถ
ข้างนอกคืออะไรวะ
ล่วงล่วงเอ้ยไม่ล่วงก่อนนะนู้น
เอาเอา
ไม่ไหน
ตายหมดแล้ว
ไม่ต้อง
เหมือนไปไกลน้อง
ฟังกูกลับตรงหน้าสะพานฟังกูเอาศพมันมาสวยสวยสวยไม่ทำเหี้ยเลย
ฮัลโหลครับ
ชนไหมหน่อยชนไหมหน่อย
กูมาหน้าพานกูมาหน้าพาน
โอ้ยเข้ม
ลงแมงล่าง
ศพ
มันดีมีลงน้ำเห็นป่ะลงน้ำ
อย่าเพิ่งโจ
ลงนี้ลงนี้กดอยู่
จะได้กดจะได้กด
เล่นเล่นเล่นลงเล่น
เข้าไปช่วยข้างใน
มือใครจกอ่ะใครอยู่
มึงทำมีพีกับศพสวยเพื่อนสวย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ฮัลโหลฮัลโหลใคร
อยู่เหมือนกันเอาเลย
ใครใช้ไม้ฮาลาวีนอย่าใช้นะ
พี่ฝั่งเขาพี่ฝั่งเขาใช้ตีผมทีเดียวตายหมด
เลยครับเลย
ฝั่งเขาฝั่งเขา
กินครับลองลองดูนะครับ
เอ็ม ไน ด้วยเขาว่า
น้ำดิน้องยิงมันจมน้ำดิ
ฝั่งฝั่งเขาได้
ยิงมันจมน้ำดิ
ใช้ก็ใช้มาสกินฮาโลวีนตีตายอ่ะ
มีกบมีกบมีกบอยู่นอกเลยเดียว
อย่าอย่าปล้นดิมึงหิวไปไหนวะ
ใครขึ้นรถมาเลยหน่อยมีกบกบเสียเงิน
อย่าปล้น
เสียเงิน
เดี๋ยวมีฮาคิอยู่
อย่าปล้น
เสียเงินชนเลยชนเลยตัวปืน
อย่าฟ้องรอแล้ว
มึงไล่ขาดเลยตัวปืนข้างในคืนแล้ว
เหี้ยน่ากูส้มไม่อยู่
ข้างในจบแล้วข้างในจบแล้วมึงไล่สุดเลย
มึงไล่ขาดเลยมึงไล่ขาดเลยเอาให้หมด
กบอยู่สะพานไอเนี่ยแบ็คบ็อกแบ็คบ็อก
อะ
แบ็คบ็อกทะเลทรายตรงยาวเลยเพื่อน
มึงจับปืนรอบนอกมามึงจับปืนรอบนอกศพมัน
สุภาพลูกคันนึงขอคน
ตามไปก่อนนะตามไม่สุด
ศพเหลือศพนึงศพเหลือศพนึง
พี่มันมันตรงยาวมันจะเหินน้ำนะมันจะเหินน้ำนะพี่
ศพเหลือศพนึงเอาศพไปหน่อย
ตามไม่สุดลองลอง
มึงเอาศพไปที่รถ
เอ้ยโพสโพสซูป้าด้วยโพสซูป้าด้วย
เร็วเร็วเลยมึงเอาศพมึงเอาศพมาเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่อยหอพร้อมกันไหม
ปาหนุดนะครับ
เหลือใน อี เอ็ม พี ศพนึงโหล
ห่อแล้วนะกูห่อแล้วนะกูห่อแล้วนะ
เฮ้ยห่อเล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 ย
รถกูบักไอ้เหี้ยขึ้น
ห่อแล้วกูจะรีบออกไปไง
เดี๋ยวกระทายพามาหน้าเลยแบบหน้า
ห่อเลยห่อห่อแล้วออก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 
เฮ้ยมันทางออกรีวิวมันทางเดียวเดี๋ยวมันมาวาง อี เอ็ม พี ต้องรีบออกนะ
ไอพี่สองทาง
พี่เอาอีกฝั่งได้พี่
ศพเหลือไหมศพเหลือไหม
ไอเดดีมอมาเดไม่มันมีเฮ้ยมึงต้องรีบออกมานะเว้ยเอ็มเอ้ยรีวิวออกได้ทางเดียว
ไอเดมาเอาศพหลัง
ปืนสี่กับอาวุธอ่ะอุ้มก่อน
เธอห่อเลยเธอ
แล้วออกห่อแล้วออก
พี่มันมันมันอยู่เขานี่พี่พี่แลมโบ้มันอยู่เขาจะไปเขาสภาพี่
ไหนกันกัน
เด็กมันอยู่ตรงที่เบิกรถ
ห่อเลยมันมึน
ขึ้นมาขึ้นมาหลัง
เอ็ม เค ทูหลักมึงหาตัวหลุดเลยมา
ที่มันอยู่กับผมไอ้ตรงเขาเขาเนี่ยพี่สถานชักนม
เอาเอาศพจากกูไปหน่อยดิกู เอ็ม เค ทูอ่ะ
ทางออกข้างหลัง
มีใครไม่ได้อุ้มไหมมาศพไหนที่เลเวลเลย
ถ้ามันเกินก็ไม่เป็นไรถ้ามันเกินไม่เป็นไร
ขี้เกียจลากว่ะคนดู
ไม่ติดเดี๋ยวเอาศพไปให้นั่น
ศพในน้ำมีคนเอาไปแล้ว
ที่หายพี่ผมค่าสายตามันว่ะอุ้ยมันเหินมันเหินขึ้นเขานู่นเลยอะ
มันซ่อมไม่ติดพี่รถมันซ่อมไม่ติด
ฟังฟังได้ป่ะเพื่อน
เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาอุ้มศพเดี๋ยวป่ะ
ระวัง อี เอ็ม พี หน้าเลเวลนะเว้ยกูเตือนแล้วนะ
ไปไปตาม
ออกเลยดิใครมีห่อแล้วออกไปเลยใครมีห่อแล้วออกให้หมดเลยไม่ต้องอยู่แล้ว
ออกเลยอย่าช้าอย่าช้าเพื่อนอย่าช้า
ศพตกตัวนึงอ่ะใครวะเพื่อนเพื่อนเราอ่ะ
อุ้มแบบ
แปดอาแปดอุ้มไหมอาแปดอุ้มป่ะอาแปด
แอบกันหน่อยนะเพื่อน
คันนี้อุ้มไหมครับอาแปด
สี่ห้านะเพื่อน
เมมหน่อย
พี่ขับมามารับแฟนผมนะน้อง
เองน้องพี่เอง
เอ้ยเล่นเล่นเล่นลายฟองแป๊บครับพี่ชาย
มาครับฮอมาน้องฮอมาฮอมาฮอมา
อะไรพี่
ฮอมาน้อง
บอกใครเนี่ย
ฮอมานี่ไง
เอ้าไอ้เหี้ยมาไหมเนี่ย
ไงพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮอมา
พี่ตีเดี๋ยวให้พี่ตี
อะไรนะเจอ
อันนี้เอาเอ่ยเลยไหมเนี่ยเก่าเอ่ยเลยไหมเนี่ย
เออ
พี่ติ๋วพี่ติ๋วอยู่คอมโบพี่ติ๋วอยู่
ได้ได้ผมเอาไปส่งให้ได้
รอชม
ไม่เรา
อุ้มอยู่แล้ว
รอตำรวจไล่บอกนะ
เออฟังฟังหน่อยเลยฟังหน่อย
ตำรวจไล่อะพี่ตรง
มาไอ้ค่ายทหารนี่เขาไอ้
ได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เออขอพูดหน่อยเอ้ยใครที่ไม่ได้มีปืน เอ็ม เค ทู แล้วก็
รอชมได้เลย
แล้วมึงไม่ได้อุ้มมีป่ะใครบ้าง
เต๋อยุ่นแล้ว
ไม่น่าเออนะดูจากทรง
ไม่หาครบเคสเพื่อนเลยใครก็ได้
ไม่ไม่พี่ถ้าพี่ไม่มีปืนอ่ะมามาเอาศพผมไปไปได้ป่ะผมจะไปพบเคสเพื่อน
มีปืนอ่ะไปเอาศพเว้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวผมขับไปหาอยู่ไหน
ไอ้บาสอ่ะ
เผาเผาเผาเลยเลยไซ
เอาเลยซ้าย
ไม่มีศพอีกใครไม่มีศพอีก
กำลังไปอยู่อยู่ภาวะนะกำลังไป
เต้เป็นหน้าที่อื่นเพื่อนตลออยู่เลเวล
มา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 
เต้เต้อยู่ไหน
พุ่งฟองพุ่งฟองเดี๋ยวกูไปกูไปแอบแป๊บพุ่งฟอง
เฮ้ยกูเจอซูป้ามัน
โซบามันแค่เราขับ
ซุปเปอร์เราซุปเปอร์เราขับซุปเปอร์เราขับ
พุ่งฟองอยู่
ยิงไง
ไอ้บาสบาสใจทำบาส
ส้มเราขับนะอย่าลืมนะ
ไอเดียวไอเดียวตำรวจตำรวจอยู่ไปทางสุสานชักนมเมื่อกี้ใครซูป้าตำรวจไปทางสุสานชักนมนะ
ดักพาวคนนึงนะอย่าลืมพาเลไซอ่ะไอไอเท
เอ้ยพุ่งฟองคือตรงไหนวะคนดูกู
รออยู่บึงค่ายทหารยังน้อง
เอ่อผมผมกำลังผมกำลังไปพี่รอแป๊บนึงนะ
คนที่ว่างอ่ะรอหน่อยบึงค่ายทหารตำรวจเยอะเลย
ในค่ายทหารมีตำรวจออกไปคันหนึ่งนะ
เพื่อนเราโดนไล่
โดนพวกมันไล่โดนพวกมันไล่อยู่พาวอยู่พาวทะเลทราย
พุ่งฟองมันคือตรงไหนวะพุ่งฟอง
มึงมาเก็บพวกมาดิใครไม่ได้อุ้มมึงมาเก็บพวกมาดิ
อยู่ตรงแถวถนนเลเบลถนนทางไปเลเบลเลย ถนนทางไปเลเบล
แล้วใครโดนไล่อ่ะ
ตรงเลเบลแฟมอ่ะ
อยู่เลเบลลัดอ่ะสนามเป็นทะเลทรายอ่ะ
จำใช่ปะกำลังไป
กูย้อนโกตัวเองได้ปะ
แฟมเลเบลแฟมถนนเลเบลแฟมเลย
โอเคกำลังไปกำลังไป
ไล่รถไล่
อยู่บนบนอ่ะจำได้ว่าอยู่บน
จะไปไอ้นี่ไอ้ปั๊ม
ไอ้บาส
ผ่านหน้าร้านไอติมและร้านไอติมและ
พี่ตามหลังแล้วพี่ตามหลัง
พูดเลยน้องพูดเลยน้องน้องผู้หญิงพูดเลย
อันนี้ติมตอนนี้อยู่ถนนทางเหมืองอ่ะเส้นเหมือง
อยู่ตาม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 อยู่
เสาพี่เนี่ย
ตรงยาวปั๊ม
ใครใครมาเมืองบนมายังกูมาแล้วน่ะ
อันไงไอ้บายเตสไอ้บายเตสไซเลยไซ
เหมืองหน้าเหมืองเลย
เผาทะเลทรายอ่ะ
ไม่เผา
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะเลย
เยอะมามาเมืองบนกูบอกแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไปช่วยคนอื่นเลยตำรวจเต็มเลย
มามาเมืองบนไอ้บาสมา
ตำรวจญาติมันเยอะ
เออบนใช่
เมืองบนเมืองบนเมืองบนเผาเมืองบนอ่ะ
พี่ว่างไหมตอนนี้ผมจะเอาก่อนนาโนไปให้
อะไรนะ
เอาก่อนนาโนไปให้พี่ว่างไหม
เอ่อยังยังลากอยู่มึงมึงไปเคสอื่นก่อนพี่หลุดละ
ได้พี่ได้
เอ้ยได้ปะคนดูได้ปะ
หยุดหยุด
ได้นะได้นะ
ให้มันน้องมันเก็บของให้ได้ปะพี่ได้โดนยิงไม่ตกรถไว้พี่
คงดูได้ปะคงดู
โกงมากเลย
คนดูได้ปะคนดู
ก็ได้ถ้าพี่ตีไม่โดนไล่
อย่ายื้อให้นะอย่ายื้อให้นะเล่นเขาอยู่นะ
เอาพี่กูยากหน่อยอ่ะถ้ามีเกาะกูว่านะ
ไปทุบ
อยู่เขาเมืองนะอยู่เขาเมืองนะ
พี่โบยิง
เลี้ยงวัว
เล่นมาลมเล่นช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 น
เกมตรงไหน
บาสมายังบาส
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
พี่โบชนเลย
ไม่เนียนเลย
ใครมีศพบ้างกูไม่มีปืน
บาสบาสมายังบาส
มันเนียนไม่เนี่ยตรงนี้เนี่ย
สวยน้องเอาไปห้ามเคลื่อนย้ายให้เคลื่อนย้ายให้เคลื่อนย้ายไปเลยไปเลย
ใส่ก่อนนาโนยังไอฟองยังไม่ใส่ดิ
ฆ่าตำรวจอยู่ ไปเร็วเร็วเร็วออกเร็วออกเร็วเขาเรียกเขาเรียกกำลังเสริมละ
ขี่
เคอร์ฟิวนะออกจากเคอร์ฟิว
มาแล้วอาวันตายเคอร์ฟิวอ่ะกูฆ่ามัน
ผมโดนตำรวจนะ
น้อง
ไหน
ฮัลโหลบาสมายังบาส
อยู่
ไม่เนียนยังไม่เนียน
อุโมงค์ข้าทหาร
กูไล่มาตั้งนานกูไล่พี่แลมโบ้
ไปทางไหน
จำรถไว้นี่รถพี่แลมโบ้
สภาเอ่อไอ้นี่
จะเป็นสะพาน
ปั๊มค่ายทหาร
อ่าเดี๋ยวดูให้
โอเคกำลังไปกำลังไป
ไอ้ตรงข้างเมืองบน
ของค่ายทหารมีตำรวจ
ญาติญาติญาติหนึ่งญาติหนึ่งญาติหนึ่ง
ญาติ
พี่เองพี่เองพี่เอง
กำลังกำลังไปสะพานสะพานเหล็กสะพาน
ญาติมันเพิ่มนี้ไปเอาญาติมันเพิ่มนี้
ตำรวจตำรวจ
พี่เองพี่เอง อาร์ แปดอ่ะพี่ดัก
ตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจสองคัน
ไหนนี่
ตำรวจมา
ไอ้บาสอยู่
ญาติมันเพิ่มอุ้มเพิ่มนะ
เออเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มาจริงนะเนี่ยเอาไม่ได้ยินเสียงหรอหวอหวอมาไกลอ่ะ
เกมกันหน่อยนะอย่าเพิ่งเกมกันเยอะนะเว้ย
บาสมันไปไหนของมันแล้วมันตอบ
เหี้ยผมตายพี่
ไว้น้องชนอย่างนี้เลยไว้
ไอ้ กูหลุดแล้วนะกูหลุดแล้วนะ
ได้เฮียไม่ไม่น่าพูดเลยว่ะ
ตลอดเจ็ดคันอ่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนพูดสิ
ไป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 กูตัดให้แล้ว
โอเคเอ้ยไป
ตัดให้แล้วไปดิ
เฮ้ยเฮียมาจากไหน
บอกแล้วว่ามาไม่ฟังไงสองคันด้วยสี่แปดด้วยน้อง
ไม่เป็นไรเว้ยแต่ขอนานๆ
ญาติญาติสองญาติสอง
สี่แปดอ่ะ
จะเกม
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไม่มีญาติกู
เออไล่องุ่นไล่องุ่นไล่องุ่น
บนใช่ไหมพี่มงบนช่อง
ตี
ไอ้ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรวะคุณดู
กำลัง
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
อ๋ออ่อนให้ใช่ปะล่ะ
น้อยอะหาซ่อมเคสด้วยนะถ้าเพื่อนเกมบอกด้วย
ตรงนี้เรียกว่าอะไรวะ
จีนะ
เอาไอ้เหี้ยหลวดอ๋อยังเห็นอยู่นะมันยังเห็นอยู่นะ
แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้ขาวรถใครวะรถขาวๆที่ตามไปเมืองบนอ่ะ
แล้วหลุดยัง
รถกูบ้า
แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ไม่รู้ว่าไอ้
รถเขาอยู่เส้นสภาเยอะเส้นสภาเยอะ
ใคร ไล่
รถที่ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ชื่อ
งั้นงั้นผมลงผมลงเส้นดีจี
ซัดบ้านเหล็กซัดบ้านรถที่ผม
ไปเลยน้อง
รถใครวะ
ทหารมีฮอเนาะ
เล็กซัสสีไอเล็กซัสสีม่วงนี่มันของมันปะ
ช่างนมของช่างนม
กูเจอมันกูเจอมันกูเจอมันมาดิ
เนี่ยเต้ไอเต้ที่ไหน
มึงบนดิกูจะย่ามันมามึงมามาย่าย่าย่ามึงบนดิมึงบน
กูอยู่ปั๊มมึงบนเลยน้องมึงอยู่ไหน
อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้ปั๊มปั๊มปั๊มจรวดอ่ะปั๊มจรวดอ่ะ
เออกูล้างสวนกันไป
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไปเลย
สวนมาเลยสวนมาตรงพริกเลยสวนมาตรงพริกเลยกูอยู่ตรงพริก
อุ้ยไอ้เหี้ยรถดับ
ใช่ปะโอเคมามามาดินายนายรถเขา
อุ้ย
มาตรงพริกน้อง
อ้าว
โจพี่โจ standby ตรง
มาเนี่ยผมแต่หนึ่งนะพี่มา
อะไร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 
อ้าว
พี่ standby ตรงในเมืองนะ
เอ้ย
จะถึงแล้วไหนนะตรงไหน
ไล่บอก
ในเมืองในเมืองเลย
เอ้ย
ตรงไหนก็ได้คาสิโนก็ได้
สองตัวมาสองตัวมาดิมาดิมาสองตัวมาสองตัวมาดิไอ้
โอ้ยเหี้ย
มาดิมาดิ
กรปกรปกรป
ตรงพริกเลยตรงพริกเลยเป๊ะๆตรงพริก
มาดิเอามาดิตรงตรงนี้มาดิ
มันตกยาก
อย่ามันหนีนะอย่าให้มันหนีนะอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
กูดูเลยดีเด้อ
อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีจับจับสุดเลยจับสุดเลย
ไหลเลย
ไอ้เหี้ยนี่
ไล่ไปด้วย
ฝั่งไหนมันมาฝั่งไหน
ขึ้นเขาหลังคลิกไปแล้ว
เฮ้ยไปไม่ได้
รถใครอ่ะสีขาวเหมือนกูรถใครอ่ะ
เดย์ก็โดนเพื่อนแล้วเดย์
มาลงเป็นน้ำพริกนะมาลงเป็นน้ำพริก
บาสมายังบาสกูจะไปช่วยครบเคเพื่อน
มันออกแล้วมันออกแล้ว
มันอยู่พี่ผมตามมันอยู่เนี่ย
คันนั้นแหละคันนั้นแหละตรงตรงตรงที่ตรงนั้นแหละตรงริมเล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 คันข้างหน้านะ
โอนละเวงจัดเลยว่ะ
โซป้าโซป้าพาวเหรอวะทำไมเห็นโซป้ามันอยู่ในเมืองวะ
ไอ้ก่อน
เราเพื่อนเราดิ
ว่า
เพื่อนเราอุ้มดิ
ตรงพาวใช่ไหม
ไม่ดิ
อยู่บ้านสีส้มอ่ะ
ทำไงต่อคนดูไม่เป็นเลยว่ะไม่เป็นเลยว่ะ
ที่ถึงกำลังจะถึงอุโมงค์เอซับ
เก็บนะพี่เก็บตรงค่าย
ขอหน่อยแหลมบริไฮแหลมบริไฮ
เก็บค่ายหนาม
ใครอยู่ใกล้ๆทหารไปแก้พาวค่ายทหารหน่อยเพื่อนไปดักรอ
แก้แก้พาวพาวพาวข้าง
ตลออย่างเยอะเลย
พยายามเกณฑ์มัน
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ดิกบกบเอามาดิกบเอามาดิกบ
โอ้ยเฮียแม่งกูจิกหมอย
แหลมบริไฮเก็บปูเอสดี
กำลังไปกำลังไป
ตัวหลุดตัวหลุด
มันลงน้ำมันลงน้ำ
มันพุ่งลงน้ำพุ่งลงน้ำยิงไม่ให้จมน้ำดิ
เผาเถอะเผาบนอ่ะ
ยิงไม่จมน้ำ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 อยู่จมน้ำ
บาสบาสจะไหน
บนเผาบน
ยิงตอรอได้บอกว่าคนดู
มาแล้วนะไม่ต้องมาแล้วกูเล่นกับไอ้นี่ยัง
ให้แล้วห่อมันมานะ
แม่
โบขาวใครวะของเรา
ซ่อมเคสน้องเลี้ยวไหม
ใครอยู่ใกล้ค่ายทหารไหมซ่อมเคสน้องเลี้ยวหน่อยอยู่ค่ายทหาร
เออกำลังไปกำลังไป
วนมาน้องทีโบ
ยิงไม่ถึงพี่
อันอยู่พาวะ
คนเรานี่หว่านี่นี่นี่ไอเจลี่ไปไหนเจลี่
อยากได้กบเลยแม่งขับ
พี่มีใครอยู่ตรงถนนร้านร้านประชาชนป้างัดร้านประชาชน
แลมโบแลมโบขาวนี่มันหรือเรา
ฝั่งไหนพี่การฝั่งไหน
มัน
ร้านประชาชน
แต่แลมโบขาวอยู่ไอเอแซเนี่ย
น่าจะ
อูเอแซน่ะ
ขับ
เออแลมโบขาวกูถาม
มีญาติมันไล่อ่ะ
กำลังไปเอ้ยมามาดิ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 ตรงตรง
หน้าโบเล็กหน้าโบเล็กญาติมันไล่ประมาณสอง
ดาวเทียมมีห่อลำ
มาเลยมาเลย
โปรเด็กนะโปรเด็กไปช่วยพี่หน่อย
เอาญาติ
มันทำที่อะไรเดี๋ยว
ไม่งัดยียียีไว้ยีไว้ยีไว้
เมาไหมนี่
ก่อน
โบเล็กกันนะ
ก็เมาดิ
ฟ้าเลยตอนนั้น
การขับยื้อไว้นะพี่กำลังไป
อยู่ถนนเอ่อเขาเขาเขากังหันนะเขากังหันกูเหินรอเลยนะไม่มีกล่องซ่อมด้วยแต่มีเคสมัน
โอ้ยดูดิดูรถดิ
บนนะ
ปั๊มพี่น้อง
ตกรถแล้วอ่ะหันนะเขากังหันเลยเขากังหันเลย
อยู่บนเขาเลยใช่ปะเขากังหันไม่ช่วยดิกำลังจะถึงแล้วกูอยู่หน้าครัวตอนนั้น
กูโดนกูโดนแยกแยกศพแล้ว
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.